ผู้นำที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่สามารถเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคนได้นั้นล้วนมีคุณสมบัติร่วมกันอยู่ประการหนึ่งนั่นก็คือความเป็นนักเสียสละเริ่มตั้งแต่การเสียสละข้าวของเงินทองอันเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตไปจนถึงเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมและการเสียสละอย่างสูงสุดคือการเสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอันเป็นที่รักยิ่งของตนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เสียสละอย่างสูงยิ่งและผลแห่งความเสียสละนั้นก็ทำให้พระองค์ทรงกลายเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จสูงสุดไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแต่ทั่วโลกต่างก็แซ่ซ้องสาธุการดังเราจะเห็นได้ว่าพระองค์ทรงได้รับรางวัลระดับโลกมากมายเมื่อยังทรงพระชนอยู่ครั้นต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้วผู้นำทั่วโลกต่างก็แซ่ซ้องสดุดีและพิเศษที่สุดก็คือองค์การสหประชาชาติได้จัดประชุมเพื่อสรรเสริญพระเกียรติคุณของพระองค์ เป็นกรณีพิเศษอีกด้วยชีวประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทำให้เราสรุปได้อย่างหนึ่งว่าเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จของพระองค์ท่านก็คือการเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เสียสละนั่นเองคมธรรมประจำวันนี้ก็คือผู้นำคือผู้เสียสละยิ่งเสียสละมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้รับมากเท่านั้น